กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลิ้นโปรยปลายลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงอันน่ะสิมาซื้อตู้เย็นอ่าโทรทัศน์พัดลมตามที่บ่เตียงเคยเว้าไปหั้นแหละเนาะ อ่าไปให้น้องมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพื่อนเราก็เข้าไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ให้บ่เตียงนี่ซื้อ แต่ว่าบ่เตียงสิเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเอารุ่นใดไปให้เลาเนาะแต่เพิ่นก็บอกว่าเอาตู้เย็นนี่ก็เอาแบบตัวธรรมดาพอได้แช่เครื่องแช่ของได้ โทรทัศน์นี่ก็เพิ่นอยากได้สามสิบสองนิ้วเดี๋ยวบ่เตียงก็สิมา มาถามเบิ่งก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะใส่น้อพนักงานนี่สบายดีน้องล่ะโอ้ <laughs> อยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้ <laughs> ใส่ใส่ใส่คือไปใส่เบิดแหละ <laughs> อ่ะอันไอ้คนนี้ไม่แน่เออ
แบบนี้เลยบ่
โดยอันน่ะอ้ายอยากถามมันน่ะโทรทัศน์สามสิบสองนิ้วราคาเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบสองนิ้วเป็นของไทยบ่อ้ายเตียง
ของไทยนั่นแหละอยากได้ของไทยเนาะอ๋อ
โดย รุ่นนี้เอิ้นหกพันบาท
หกพันบาทโอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือราคาอ่า
ยัง
ขายแล้วบ่หรือต้องต่อได้อีก
ยังยังลดให้ได้อยู่
ยังอุดยังรุดให้ได้อีกอยู่ประมาณสองสามพันนี่แหละ <laughs> พี่น้อง เกินไป บ่โยกนะพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้สบายดี เอฟซี
เออ โดยโดยโดยสบายดีสบายดี
อยู่บ่พอนี่ พ่อของตากางกูสี
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
มันไข่มันแตกนี่
โดยอ่า
มาจะรวม
เออ เอฟ ซี เพิ่นมาหามาหาพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีสบายดี
มามายังพ่อ
เอ๊ะ
มามาลิ้นบ่
ที่ขึ้นไปรวม
รวมอ๋อรวมอยู่ไสน่ะ
รวมอยู่ทหารแล้ว
โดยอ๋อแล้วอันน่ะลบผลบ่
นั่นแหละ
<laughs> โดยโดยโดย
ได้เห็นกู เอฟ ซี เลยนี่วะ
<laughs> โดย
คือแต่ว่าพอเตียแม่คุณตากลางสี
โดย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 เอาพอเอาโชคดีโชคดีเจ้าเจ้า
แต่ได้จะได้เอาเอา
เออพี่น้องเอ้ยอ่ะเอามาต่อกันเลยอันน่ะประมาณส่ำใดล่ะอันน่ะ
โดย โดยเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยอยู่ข้างหน้าเลยโดย
สามสิบสองนิ้วโดยโดย อ่าอยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันจะมีสองรุ่นเด้อยู่ในห้าง
อืม
อันนี้แบบธรรมดากับของไทยเลย
โอ
เตียง้นี่ที่ซ่อนลม
มีธรรมดา
โดยเป็นของไทยเลยโดยเตียง
อืมเอาของไทยแหละไอ้มักของไทย
ไทยเลย อันนี้รุ่นธรรมดา
โดยอันนี้ธรรมดา อ๋อ
ของไทยแล้วแม่นตัวนี้
มันก็ก็คือก็คือก็คือเขียนว่าซัมซุงนี่เนาะ
แม่น
อ่าซัมซัมซุงหลอกบ่
ตัวตัวนี้เป็นของไทย
<laughs> ซัมซุงปลอมบ่
บ่บ่
อ่า
ดีคือกันแต่ว่าตัวนี้แหละเป็นไทยแท้เลย
อันนี้ไทยแท้
แม่น
โอ
อันตัวนี้แล้วมีแต่ราคามีแต่ล้านเก้าแสนมันสิถูกกว่าหน่วยนี้
้ อ๋ออันนี้ อ๋อประมาณสองพันประมาณสามพันกว่าบาท
โดย ประมาณสามพันปลาย
ชั้นสามพันปลายตัวนี้
โดย
หกพัน
หกพันตัวนี้จะเป็นรุ่นอาโคนาติก
อ
สามสิบสืองนิ้ว
ม โดยสามสิบสอง
แม่
รับประกันใช่ป่ะนี่น้อง
รับประกันปีหนึ่ง
รับประกันปีหนึ่ง
โดยรับประกันให้เป็นปีเลย
อ๋อ รุดสุดๆได้สาได้เท่าไหร่
หน่วยนี้บ่ หกพัน
เดี๋ยวให้ถามเจ้าของห้าง
เพราะว่า อันนั้นไม่เตียงแต่ เมื่อกี้นี้ข้อยเอิ้นนำแม่เตียงหกพันแม่นบ่
หกพันโดย
อ๋อแม่นเอิ้นราคาผิดนำแม่เตียงแล้วบ่จัก เดี๋ยว เพิ่นบอกเมื่อกี้นี้ว่าหกพันแปดร้อย
<laughs> อื
โดยขอโทษนำแม่เตียงหลายๆที่เว้าราคาผิดนำเพิ่นโดย
ม โดยโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปไปคุยกับทางเจ้าของห้างก็ได้เออเดี๋ยวไปโตโตซะหน่อยอีกเทื่อหนึงก็ได้
ถามเพิ่นก็ได้เนาะว่าลดให้เท่าใด ย้านเว้าราคาผิดนำเพิ่นโดยเดี๋ยวไปถามให้เด้อ
โดยพี่น้องเอ้ย ห่วย
อ้ายน้อยรุ่นให้เตียงเท่าใดเพิ่นว่าเพิ่นจะมาต่อนำอ้ายน้อย้
อ้าวสบายดีนะ โอ พากันมาจากทางใดนี่ฮะ
ยังบ่เตียงเลย มายังเลย
เขาเอิ้นนำเพิ่นหกพันแปด่
อา ทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นแหละ เอาไปให้น้องหมี
สามสิบสองนิ้วนะ
อัน
แม่นสามสิบสองนิ้ว
โอ้อยากได้ได้ข่อยกัน
เนาะ
เพิ่นอยากมาต่อนำอ้ายน้อย
อยากได้บ่
โอ้เท่าไรนี่น่ะ
จากแล้วเพิ่นว่านี่เพิ่นรุดให้จักพิเศษเท่าไรพิเศษน่ะ
รุ่นพิเศษ
พิเศษบ่น้องนี่
โดยไข่ดาวสองฟอง
โดย
ไปเราชาวพ่อคือพิเศษ
เออพี่น้องเอ้ย
ต้องถามน้องสาวเท่าไรก็น้อง
นี่นี่นะ
โดยแม่
ราคาหน้าร้านเพิ่นอันนี้บ่
เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าร้อยแต่ว่าเพิ่นลดให้อยู่พี่
โดยแต่ว่าเอิ้นให้ได้
ยังเหลือหก
น้องเอ้ย
เอิ้นให้หก
พัน
ยังเหลือประมาณสองสามพันนี่แหละเพิ่นว่า
หกพันแปด เมื่อกี้นี้ก็เอิ้นผิดนำเพิ่นได้ค่ะ
ลุบเป็นลุบเลย
บ่แม่นเจ้าของห้านเพิ่นสิเริ่มสิได้เขาออกจากห้าน
เออ
ยากเลย เริ่มเหือแตกแล้วเจ้าของร้านเนาะ
ต้องเดี๋ยวพันหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเอาอันเอาเป็นว่าอันเนี้ยอันนี้กันสต็อกไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตู้เย็นอีกพอเอาตู้เย็นพร้อมเนาะ
ตู้เย็นนี่ของไผอีก
อ่า ของคนเดียวกันน้องมี แล้วก็โทรทัศน์พัดลมครบเซตนั่นแหละเนาะอ่า
อ๋อ
อ๋อถูก
น้องมี
โดยพี่น้องเอ้ยเออก็
สุดเลย พี่น้องเลย
ครบสุด
อืม ครบชุด
นี่คือน้องสาวเขาเป็นคนแนะนำ
โดย
โอ้อยากได้ยังไงมาหาเพิ่นได้
อืมคือ คือแต่งตัวแปลกๆคือว่าเผาบ่มื้อนี้หรือว่า
มื้อนี้บ่
เอออ๋อ
เผา
อ้าว
แสดงว่าตื่นสวยได้นี่
ลูกพี่ลูกพี่โทรตามบ่
มื้อนี้ลูกค้าหลาย
ฮะลูกพี่บ่ให้แต่ง
ลูกพี่
อ๋อยันงามกว่าลูกพี่บ่
เรียนงานลูกพี่
เออขอโทษนะน้องเดี๋ยวมันสิรุดเดี๋ยวเนาะเออ
โอ้โดย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่าเตียงรุดเดี๋ยว
โอ
โดย
สิ
้ย
ได้เนาะ
บ่เตียงให้ได้ไม่แพง
เนาะ ไหวเลยหมื่นบาท ไปพี่น้องเอ้ยอันอันลืมถามพากันมาอย่างเนาะมาแต่ไสเนาะ
โดย มาสนผลผลตก
มาลบผลซื่อ
ฝนตกแห้งก็เลยจอดรถมาก็แล้วมานี่
อ๋อ
จะคนจะได้ออกจากห้องเมื่อไหร่ดิฝนก็บ่เท่าเทื่อ
เออเออเออ มาซื้อซื้อผลไม้รากไม้ไม่ใช่บาทบ่โอ
นี่ได้นี่ได้สิมาซื้อเลยนี่สิ้แวะซื้อผลไม้เลย
โดย
เจะเอาเงิน มา ไปไปชื่อให้
ชื่อก็กินนี่
อืม
เออ
ก็ชื่อ
อ่ะซะพี่
ไปเบิ่ง
กินเลย
น้องเอ้ย
โดย
อ่าโอเคพาไปเบิ่งตู้เย็นได้ล่ะ
แต่โอเคเมื่อก่อนเด้อบ่เตียงเด้อ
ตู้เย็นนำบ่
โดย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 อ่ะอ่ะอ่ะเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดย
โอ้ย
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ซื้อของใหม่เพื่อใส่บาตรก็
เลย
โดยเตียงพาไปเบิ่งข้างในเลย
อ่ะเดี๋ยวบืนพุ่นแหละติดตามชมมันน่ะคลิปลง เลยเนาะ
แม่
สิมีภายในลงไปอ่าหนูพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็อยู่ในวัดในว่า
น้องสาวได้มื้ออื่นหยุดบ่
มื้ออื่นบ่
ปืนบ่
เดี๋ยวเบิ่งว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งลูกพี่ก่อนว่าเออ
เดี๋ยวมึงดูพี่
จากโมงจากโมงจากโมงให้เวลาน้องมาจากโมงมื้ออื่นนี่ก็ ก็ใส่บาตรทั่วไป
เลิกเลิกใส่บาตรแล้วพุ่นน่ะ
อ่า
ยังบ่ได้ไปใส่บาตร
เนาะ
โดย
ใส่บาตรใจดี
อยู่
ใส่บาทแล้ว
เพิ่นให้ใส่บาตรก่อน
แม่นพ่อแม่พี่น้องเลย มันว่าใจดีแล้วว่าเจ้าของห้านเบิ่ง
อืม งามพ่อโอ้ย หาย่องกันน้ำจักได้
โดยโดยอ้าวเตียงมา
อ่าโดยโดยโดยไปไปเนาะเดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยไป
โดย
น้องแนะนำเป็นมาเตียงแน่
เขาไปเรื่อง โดยโดย
โดยมาต่อเฮาบัดนี้ฟ้าวฝนกระตกพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
ยัง
เอาตัวใดเด้พี่น้องเอ้ยอ่ะประมาณนี้เท่าไรล่ะ
โดยหน่วยนี้บ่
โดย
ตัวนี้ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพันห้าร้อยบาทอ่า
ไฮเออร์
ไฮเออร์
โดย
โอ้และมีราคาประมาณเท่าไรนี่แถวๆนี้นะ
มีหลายราคามีห้าพันห้าแล้วก็ห้าพันสาม
ห้าพันห้าห้าพันสาม
โดยห้าพันแปดก็มีเจ็ดพันแปดก็มี
ห้าพันแปดก็มีแต่ว่าซ้ำเดียวกันนี้
แม่นสิรุ่นรุ่นกันเดียวเป็นเป็นคนละรุ่นกัน
อ๋อ โอเค
ราคาเลยต่างกัน
โอเคโอเค ตัวนี้ได้ใช่ตัวน้อยๆนี่ได้ใช่
แต่ไฮเออร์ ส่ำกันแต่ตัวนี้โฟมโฟมหลุดออกก็เลยืต่ำกว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่เป็นหยัง
อ มอ๋อซ้ำกันซ้ำกัน
โฟมรองพื้นซื้อราคาเดียวกันห้าพันห้า
อื ม เอาสีใดก็มันมีสีใดเนี่ยล่ะ
รุ่นนี้บ่เบิ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
โดยโดยโดย
เรียนเครื่อง มีสีปอนสีฟ้า แล้วก็สิมีทรงนี้พร้อมในเตียง
อืม
สิเป็นไฮเออร์คือกันแต่ว่าสิเป็นคนละแบบ
เท่าไรนี่ฮะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เป็นสีนี้ก็งาม
โอ้ ตัวนี้ก็งามเนาะสีหยังอันนี้
สีปอน
สีปอน
แต่ว่าสิเป็นคนละทรงกับหน่วยนั้น
อ๋อ
แต่ราคาส่ำกัน
อืม
เครื่องหากระจัดมา
มีจักสีตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่ หน่วยนี้ละยังสีปอนอย่างเดียวเลย
อ๋อ เป็นพวกสีอันน่ะเจ็ดๆแบบสีได้สะสีอันนี้อันนี้ได้สะอันนี้ก็แม่นบ่นี่
โดยสีฟ้าแม่นแหละตัวนี้ก็แม่นราคาเดียวกันหรือว่ามักเป็นสีฟ้าบ่
อื ม เอาตัวนี้ก็ได้เนาะสีมันคืองามๆดีพี่น้องเอาตัวนี้แหละล่ะ
สีนี้ก็งามเนาะ เอาตัวหน่วยนั้นเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะใส่กล่อง
อันนี้ราคาใช้ได้รุดบ่นี่
เดี๋ยวรุดได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าของห้างอีกบ่โอ้
โดยให้เพิ่นไล่ราคารุดให้เตียงโดยแต่ว่าเอาสีนี้เนาะ
ยพี่น้องเอ้ย โดยเอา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 หน่วยนี่แหละใส่กล่อง โดยใส่กล่องให้ไอ้นี่
โดย
อืมแล้วก็พัดลมด้วยใช่ล่ะ
พัดลมยังแต่ของไทย
อ่าเอาของไทยนี่แหละไอ้มักของไทย
ของไทยเลยเนาะ เลย
มีราคาเท่าไหร่นี่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้สิเป็นรุ่น วี ฮาร์ด ตัวนี้เก้าร้อยบาท
ตัวนี้ได้ใช่
ตัวนี้บ่ตัวนี้พันเจ็ดร้อยมิล่า
อ๋อ
มันเป็นฮัตเตอรี่เลยพันสอง
อ่าตัวนี้เดี๋ยวพันสองอันนี้ก็ของไทยคือกัน
ของไทยคือกันแต่ราคาสิถูก
อื มอ่าตัวนี้แหละใช่อันหนึ่ง
หน่วยนี้แล้วเนาะ
โดย โดย
เลยเดี๋ยวไปลองไฟให้
อ่าปลั๊กไฟก็มีบ่
ปลั๊กไฟก็มี
อ๋อใช้ใช้บัดนี้ใช้
ปลั๊กไฟเลย อยู่ในพุ่น
โอเคมา น้องเอ๋ยเอาเอาปลั๊กไฟสักอันหนึ่ง
ไอเตียงหมักโหใจ เอาตัวหาเมตรบอหรือสามเมตรไอเตียง
ห้าเมตรเลยเอาตัวยาวๆโลดเนาะ
เมตรเลย
อืม
อืมปลั๊กไฟเลยอยากเบิดได้นี่ไอเตียง
ฮะ
ยังแต่ตัวสามเมตร
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาอันหนึ่ง
เอาสามเลยเนาะโดย
โดยเอาอันหนึ่ง โดย เอาสองอันก็ได้ล่ะ
สองอันเลยเนาะ
โดยโดยสองอันอันเท่าไรบุ
โดย ตัวสามเมตรตัวนี้สี่สิบห้าพันไหลเอานำแต่สี่สิบนำก็ได้เอาสองอันเลยเนาะโดย
โอเคโอเคเอาสองอันโดย อ่า เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ อ่า มีโทรทัศน์ก็ต้องมีจานเนาะบ่มีจานก็ใช้บ่ได้มันติดตั้งอันยากบ่น้องนี่
โดย โดย ตัวนี้บ่ให้สร้างเขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่ในบ้าน
อ๋อต้องไปให้ช่างเนาะติดตั้งให้เนาะ
แม่แต่ว่าจะมีแต่ละบ้านเขาเจ้าจะมีคนเฮ็ดเป็นตัวนี้
โอ้โอเคพ่อแม่พี่น้อง
มีจานมีกล่องเอาทั้งกล่องทั้งจานเลยเนาะไอ้เตียงเนาะ
แม่นเท่าไรเนาะกล่องกับจาน
กล่องจานเลยแนมใส่อันไหลเป็นสุดเลยสุดหนึ่งพันสาม
โอ้เอาสุดหนึ่งเลยนั่นแหละน้องเนาะเพราะว่าเอาแบบมันใช้ได้เลย
โดย
มีโทรทัศน์แล้วก็ต้องมีกล้องก็ต้องมีจานอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าซั่นก็เบิ่งบ่ได้มีแต่โทรทัศน์ซื่อๆก็เบิ่งแต่โทรทัศน์นั่นแหละเนาะ
ตัวนี้เป็นสุดเลยทั้งกล่องทั้งจาน
บ่เห็นภาพพี่น้อง <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย
โดยมีแต่เอาสำเนียงเรียบร้อยเตียง
อ่า เออเอาส่ำนี้ก่อนเนาะไล่เงินเบิ่งให้อ้ายดู
ไหลเลยเนาะ
แม่นว่ามันประมาณเท่าไหร่ตกอยู่เท่าไหร่
อ่ะเอาหน่อยไหลเลยค่ะสิบอกราคาให้
เออเอไหลอยู่อะ
แม่
โอเคพ่อแม่พี่น้องก็สิจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
รถเป็นรถดิ
อ่า ฮะ
เป็นรถแบบ
ลดกระหน่ำเลยแต่ก็ยังหมื่นกว่าบาทอยู่
รถกระนำเลย
<laughs>
เดี๋ยวเอาของแถมให้เนาะ
ลดแล้วลดอีกพี่น้องเอ้ยเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โดย แถมยังเนาะ
อืม
จักกับเพื่อนและมื้ออื่นบ่ใส่บาตรจะเจ้าคันบ่
สิบ เอ็ด สองสิบสาม
เรื่องกระโหมคนกระตกมีหนาวนิดนึง
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นนับเบิ่งก่อนเนาะ อ่า
เลยหก
ครบบ่อืม
รถเรียบร้อย
เรียบร้อย
เกิน
เดี๋ยวอันนั้นได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมีนั่นอีกอ่า
เกินเกินเกิน
ต้องมีมีเป็นเงินกีบนำอีกเท่าไหร่นะ
โดยเงินกีบแปด
อ่า แปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย ก็อ่ามันมีราคาเงินกีบราคาเงินบาทพร้อมเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยบิล
เบิ่งบิลนะ
จ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็สิอ่าเอาเครื่องขึ้นรถแล้วก็เดินทาง ไปให้เพิ่นพรมผลหยุดบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่าวเตียงก็สิขอจบคลิปแล้วก็สิเอาตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมขึ้น อ่ารถก่อนแล้วก็สิไปส่งน้องมีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าค่าเครื่องทั้งเบิดทั้งสิ้นก็ที่พี่น้องเห็นจ่ายแล้วเรียบร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันสามอ่าสามร้อยบาทแล้วก็มีเงินกีบมาอีกแปด อ่าแปดสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เตียงก็เอาของไทยทั้งเบิดก็สิแพงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าเป็นของ ของก๊อปซะบ่เตียงก็บ่เว้าแบรนด์ก็อย่าเนาะแต่มันก็สิถูกพี่น้องเอ้ยแต่นี่บ่เตียงเอาของไทยเพื่อว่า อ่ามันมาตรฐานแล้วก็มันทนทานเนาะเพิ่นรับประกันอีกปีหนึ่งบ่น้องล่ะ
แม่นรับประกันให้ปีหนึ่ง
โดยโดยโดยก็โอเคเห็นอยู่บ่บ่ยาว อ่าโอเคไปก็บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย